โปรไฟล์ก็จะขึ้นมาให้เห็น <laughs> นึกถึงตลอดจ้ะนึกถึงตลอด ขอบคุณมากมายเลยค่ะที่มาวันนี้ ขอบคุณที่มาทักทายนะจ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณกำลังใจจ้า ขอบคุณกำลังใจ จ้า สาธุจ้า สิ่งไหนดีๆ แล้วก็มอบให้กันจ้ะ มอบให้กันนะจ้า มอบให้กันรวยๆ โตโลกวิทู อนุตตโรปุริสัทธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสายกัน คนไหนยังไม่ทานอาหารก็ทานนะคะ ทานอาหารก่อนนะจ้า เดินทาง แล้วค่อยเดินทางเนาะ คุณยายลาวก็มาจ้า คุณยายบ้านจ้ากลับบ้าน เดินทางปลอดภัยนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเราเดินทางปลอดภัยนะ ขอบคุณน้ำใจเมตรีขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างจ้า คุณสุพักกันอย่างเสียแล้วมันก็จะขึ้นมาจ้ะ โปรไฟล์ก็จะขึ้นมาให้เห็น <laughs> นึกถึงตลอดจ้านึกถึงตลอด นี่ก็ไปไอ้นี่มา ไปนวดมาเด้อพี่น้อง ออกจากบ้าน9 โมงกลับบ้านมาเที่ยงจ้ะเนาะเห็นชื่อนะจ้า อ่านให้อ่านให้นะจ้า สวัสดีบอกรักทักกันทุกวันนะจ้า คุณจันพรก็เสิร์ฟน้ำจ้า เสิร์ฟน้ำจ้า เสิร์ฟเสิร์ฟเลยนะคะ พี่น้องของเรามาเหนื่อยๆคุยกันเหนื่อยๆก็ มาได้เจอกันก็ดีใจจ้ะมาได้เจอกันก็ดีใจแล้ว ว่าเรายังอยู่ในงานอันเดียว เพื่อนๆทานข้าวกับอะไรกันเนาะสุธินีก็ถามเพื่อนๆอย่างนี้ละจ้ะทานข้าวกับอะไรสุธินีวันนี้ก็ทานให้เดินทางปลอดภัยจ้า มื้อหนึงก็ถือโทรศัพท์มือเว้าปากก็คุยเอาเฮ้ยเฮ้ยรักทุกคนเลยนะคะ รักเจละมุดรักน้องพิมพ์จ้ะรักน้องทองปนนะคะ คนไหนมาจะให้กอดคนร้องเพลงกาไปเนาะสวัสดีบอกรักทักทายจ้า สวัสดีทุกคนนะจ้า สวัสดีจ้า แวะมาพูดคุยทักทายกัน สุธินีก็มาไลฟ์สดออกอากาศพูดคุยทักทายเป็นประจำนะคะ ช่วงเช้า6 โมงเช้าและช่วงบ่าย ของเราเองเนาะเราก็อยากสบายท้องจ้ะยิ่งทำงานครีเอเตอร์นี้นะ นั่งตลอดจ้ะนั่งตลอดนั่งอยู่กับโทรศัพท์กันทุกวันมีความสุขสวัสดี สวัสดี สวัสดียามบ่าย ยามบ่ายคลายเครียดครับผมเนาะ สวัสดีทักทายกันนะจ้าเอาจ้าชอบ เลยจ้า สวัสดีบอกรักทักทายจ้าสวัสดีบอกรักทักทาย ผ่านไปผ่านมาแวะมาพูดคุยทักทายซ่าสมศักดิ์ก็สวัสดีน้องบัวคนสวยจ้า สวัสดีน้องบัวคนสวยนะจ้าสวัสดีบอกรักทักทายยินดีที่ได้แซ่บต้มปลานิลนะคะ ม่วนกับพูดจ้าแมนจ้าแมนจ้าเฮาคุยกันม่วนม่วนจ้าส้มตำปลาพรจ้า คุณพรโพสีก็ทักทายคุณบัวชัญญานะคะ สวัสดีทักทายกันจ้านี่ก็สวัสดีน้องพิมพ์จ้า หมูกรอบผัดพริกเกลือจ้าหมูกรอบผัดพริกเกลือของคุณจำนงนะคะคุณสบายภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนายดาก็เอารถมาจอดรอแล้วนะคะเป็นรถบรรทุก16ล้อพ่วงของเราจ้า <laughs> พี่โฟก็เริ่มจะเข้าใจแล้วนะคะไม่มีใครเหมือนแม่สุหรอกจ้าแกงเห็ดเผาะจ้าคุณจันเจ้าแกงเห็ดเผาะนะจ้า สวัสดีกันเนาะพี่น้องสวัสดีกันจ้า สวัสดีบอกรักทักทายกันยามบ่ายเรามา หน้าที่ก็ต้องรับผิดชอบเนาะขอให้ ปลอดภัยทุกอย่างนะคะปลอดภัยทุกอย่างนะคะจริง รักกันจริงก็จะขึ้นมานะจ๊ะสุที่นี่ก็คิดว่าทำไมเขาไปอยู่ตรงไหนเนาะเราเคยเจอกันผ่าน ขอบคุณมากมายขอบคุณมากมายนะจ๊ะ บอกรักทักทาย คุณยายลาวก็หมูปิ้งหมูย่างจ้ะหมูปิ้งจะไปทุกวันอังคารไปนวดนวดเพื่อสุขภาพนี่แหละ นวดให้ตัวเองสวยจ้ะนวดให้ตัวเองสวยในทุกๆวันนะคะ <laughs> ผลส้ม ค้างเออเลอ <laughs> ค้างเออเลอเลยนะคุณพรนะคะคุณพรโพสีสวัสดีค่ะคุณพรคนสวย คุณพรคนเสียงเพราะจ้ะใช่ คุณจันพรนะคะสวัสดีทักทายแม่สุนีรัตน์จ้า คุณนายก็บอกยินดีที่ ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆแวะมาส่งกำลังใจก็ดีแล้วจ้ะ น้องนันทวันก็บอกสู้ๆนะคะคุณนายจ้าสวัสดีคุณนายเลขานะคะสวัสดีคุณนายเลขาสวัสดีคุณพรค่ะ บ้านสวนริมคลองก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะพระวันตุเต ขอปวงสัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ ที่ข้าพเจ้าขอบคุณมากมายเลยค่ะที่มาวันนี้ ขอบคุณที่มาทักทายนะจ้า ขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอบคุณหลายๆ อันนี้ก็หยอกๆเด้อจ้า หยอกๆเด้อจ้า ซึ่งใดสิม่วนก็เว้าหยอกเว้ายั่วกันเนาะ คุณพรก็สวัสดีคุณปานีนะคะ ไก่อบโอ่งพี่สมทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิดัพโพวินยูหิติ สวาคาโตดีกันทุกวันมีความสุข สวัสดี สวัสดี สวัสดียามบ่าย ยามบ่ายคลายเครียด สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณสมหมายก็สวัสดีกับคุณพรนะคะ คุณพรก็จ้าพี่โฟเนาะ สวัสดีพี่ลาวนะจ้า คุณจำนงสวัสดีพี่ลาวจ้า ต้มแซ่บเมียหลวงจ้า เอาเมียน้อยไปกับคุณจันเจ้านะคะ อันโตไว้กินเอง ผัดเผือกพ่อตาจ้า ผัดเผ็ดพ่อตานะจ้า พี่สมหมาย ผัดเผ็ดพ่อตา ทักทายนะจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องเพนเคจ้า วันนี้พี่ก็ไปนวดมาจ้า พี่ไปนวดมา แม่ไพกำลังรับชมเนาะ คือว่าแม่เข้ามาชมนี่แหละจ้ะ แม่ก็จะบอกมาชมมาชมเนาะ ส่วนน้องบัวก็สับมือถือตลอด การทำงานของเรามันอยู่กับการนั่งตลอดเลยนะจ๊ะ ให้เดินทางปลอดภัยจ้า มือหนึ่งก็ถือโทรศัพท์ มือก็เว้า ปากก็คุยเอา เฮ้ย เฮ้ย เป็นคาถา 108 เนาะพี่น้อง เป็นคาถา 108 เป็นคาถาชัยยอดปานีจ้า น้องพิมพ์สวัสดีแม่ปานีนะคะ คุณสบายสบายก็เขียดอบโอ่งว่าซั่น โอ้ย คือสิเต้นโดงเดงโดงเดงดีแท้น้อ <laughs> กินข้าวกับอะไรจ้า กินข้าวกับอะไร สวัสดีบอกรัก แจกส้มจ้า แจกส้ม แจกส้มนะจ้า สวัสดีบอกรักทักทายจ้า ส้มเป็นผลไม้มงคล แม่สุนีรัตน์ น้ำเย็นๆ จ้า น้ำเย็นๆ นะคะ สวัสดีทักทายคุณนันทวัน คุณสุธิละก็กำลังรับชมจ้ะ คุณสุธิละชูโตกำลังรับชมนะคะ สวัสดีบอกรักทักทายนะจ๊ะ สวัสดีบอกรักทักทาย วันนี้ยังไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ เพื่อนๆ เข้ามาหลายท่านแล้ว คงจะกำลังทานข้าวนะจ๊ะ ทานให้อร่อยนะคะ ทานให้อร่อยจ้า ลังใจให้น้องอุดมรัตน์เหมือนกันนะคะ ขอให้น้องอุดมรัตน์ก็ให้ได้มองเห็นชัดเจนทุกอย่างนะคะ ขอ แม่ศรีนวลขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณยายลาวค่ะ ขอบคุณน้องพิมพ์ค่ะ ขอบคุณมากมายนะจ้า ขอบคุณมากมายนะคะ คุณเสริมสวยก็ค่ะ พี่โฟก็บอกว่าน้องพัดเองจ้า พี่สุทินีใช่จ้า น้องพัดคนสวยจ้ะน้องจ้า สวัสดีบอกรักทักกันทุกวันเนาะพี่ๆน้องๆของเรามีความสุขทุกคนนะคะ เมื่อเราได้มาพบกันแล้ว เติมเต็มพลังบวก เติมเต็มพลังใจให้กันและกันจ้า จังหวัดนครราชสีมาจ้า บอกรักทักทายกับเพื่อนๆยามบ่าย ยามบ่ายคลายเครียด ยามบ่ายคลายเหงา แล้วก็มาคุยกันจ้ากาแฟนมเย็นพี่สมหมายนะคะ พี่สมหมาย เป็นเชฟประจำบ้านของเรานะคะ เป็นเชฟประจำบ้านแสนสุขนะคะ อาหารอร่อยอร่อย เฮาก็มีแต่อวยพรกันนั่นแหละ เฮาหมายถึง พี่น้อง <laughs> เฮาหมายถึงพี่น้องครีเอเตอร์ระบบส่งมาให้นะจ้า ส่งเพื่อนเก่ามาให้เนาะสาธุ สาธุจ้า ขอบคุณมากมายนะจ้า เวลาสุทินีพูดถึงว่ารักกันก็น้ำสับปะรดปั่นจ้า คุณนายก็ ส่งน้ำค่ะ ส่งน้ำจ้ะ ส่งน้ำอะไรคะจะให้หัวมันกิน <laughs> เฮ้ย